สนับสนุนรายการโดย Cherry Skill Soccer มุ่งมั่นพัฒนาสู่เส้นทางนักฟุตบอลมืออาชีพ สอนโดยอดีตนักฟุตบอลทีมชาติและโค้ชนักฟุตบอลอาชีพ อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับผมอาจารย์โตสโตโยต้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแม่วันนี้มาในมาดของผู้บริหารเลยนะครับ ลงมาจากรถคันนี้นะครับ Toyota Alphard นะครับ HEV นะครับนำเข้าโดย Toyota Motor ประเทศไทยจำกัดนะครับ และจัดจำหน่ายโดยที่เราที่นี่ครับ โตโยต้าธนบุรีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าเอ๊ะรถ Alphard เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเห็นมีวิ่งบนท้องถนนอยู่พักหนึ่งแล้วนะครับ แต่อยากรู้ว่าทำไมมันจองนานเหลือเกินนะครับ โอ้โห บางคนบอกจองกันเป็นปีเลย ยังไม่ได้รถสักทีหนึ่งนะครับ แล้วทำไมมันถึงนานจัง ต้องบอกก่อนว่าในส่วนของตัวรถ Alphard เนี่ยมันเป็นรถที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นทั้งคันเลย ประกอบญี่ปุ่นไม่มีโรงงานประเทศอื่นประกอบรถเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะประกอบญี่ปุ่นแล้วก็ส่งมาขายตามประเทศต่างๆ ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่เราเอา Alphard Vellfire เข้ามาขายเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันแปด แล้วนะครับ ตั้งแต่โฉมปี สองสิบ ไล่มากระเถิบมาเป็นปี สองพันสิบห้า เป็นโฉม สามสิบ แล้วก็ไล่มาปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือปีที่แล้วเปิดตัว สิบหก สิงหานะครับ เป็นโฉม สี่สิบห้า เอ้า แล้วทำไมถึงไม่ใช้เป็นโฉม สี่สิบ ล่ะ ก็ model code มันเขียนว่า เอ เอ เอช เอช สี่สิบห้า อาร์ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาศัพท์พวกนี้เราจะเอาไว้ใช้สื่อสารกับทางช่างเวลาที่สั่งอะไร หรือคุยกันในเรื่องของตัวรถที่มา service นะครับ เราใช้คำว่าเอ่อตัวโฉม สี่สิบห้า นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้ทำไมถึงเป็นที่ถูกใจกับพวกผู้บริหารนักการเมืองคนที่มีฐานะ หรือว่าเป็นรถรับส่งนักเรียน ตามเรียนนานาชาตินะคุณจะเห็นเลยนะครับว่ามีรถรุ่นนี้อยู่เพียบเลย แต่อยากรู้ว่าทำไมต้องเป็น Alphard รุ่นเริ่มต้นครับ ไปดูกันดีกว่า อย่างแรกเลยนะ คลิปเนี่ยมีออกไปแล้วหลายคลิปนะครับ Alphard Vellfire นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องผมช่องโตโยต้าหลักนะครับหรือจะเป็นช่องอื่นๆนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาเจาะลึกนะครับว่าทำไม Alphard รุ่นเริ่มต้นเนี่ยถึงเป็นที่นิยมนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับจุดจุดเริ่มต้นมาจากจุดนี้เลยครับนี่ล้อเนี่ยเราใช้แค่ขอบ สิบเจ็ด นะ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็น Vellfire หรือว่าเป็นตัว Alphard Luxury นะครับ รถศูนย์นะจะเป็นล้อขอบ สิบเก้า รถศูนย์จะมีแค่ สอง สเปคก็คือ สิบเจ็ด กับ สิบเก้า นะครับ สิบเจ็ด เราจะมากับขนาดยาง สอง สอง ห้า หก ห้า สิบเจ็ด เห็นไหมล้อเล็กแต่ยางหนานะครับล้อเล็กแต่ยางหนา ตัวนี้มันได้ในเรื่องของความนุ่มนวลในการขับขี่ ส่วนบางท่านที่กระเถิบไปเป็นรุ่น Vellfire หรือ Alphard Luxury เนี่ยที่เป็นล้อ สิบเก้า เนี่ยพวกนั้นล้อจะใหญ่ครับยางจะบางจะดูสวยกว่านี้ ดูเต็มกว่านี้เพราะอะไรเพราะล้อมันใหญ่ขึ้นมาไงมันก็เลยดูเต็ม แต่ว่าพวกนั้นเนี่ยมันจะกระด้างกว่ารถตัวนี้ เพราะนั้นตัวนี้จะขายดีนะครับสาเหตุที่หนึ่งว่าทำไมถึงนั่งนุ่มนะครับสาเหตุที่สองเนี่ยปัจจัยที่สองคือเป็นในเรื่องของระดับราคา ระดับราคาของรถคันนี้อยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งคนที่เขาซื้อไปใช้งานใช้รถจริงๆเขามองว่า ราคาแค่นี้เนี่ยก็พอแล้วนะครับออปชันที่ให้มาถือว่าจัดเต็มมากๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าออปชันที่จัดเต็มนะครับเทียบเคียงกับ Vellfire หรือว่าตัว Luxury เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะเดี๋ยวผมพามาดูนะครับเริ่มแต่ชุดไฟนะนี่ชุดไฟเนี่ย แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็นี่เป็นในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะตรงนี้มีไฟมุมด้วยนะครับเป็น cornering light เวลาที่เราหมุนพวงมาลัยหรือเปิดไฟเลี้ยวนะครับไฟดวงนี้จะติดขึ้นมาด้วยเพื่อมองด้านข้างพวกนี้ แอล อี ดี หมดไม่ต้องห่วงรถแพงนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้สี่จุดกล้องรอบคันนะครับที่พูดเนี่ยถ้ารุ่นนี้มีรุ่นที่แพงกว่านี้ของรถ Toyota Motor Thailand มีหมดมีกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศาโลโก้แบบนี้คือรู้เลยว่ามีแพ็กเกจ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดแน่นอนกระจกบังลมหน้ารถพวกนี้ไม่ต้องห่วงครับกระจกรอบคันเนี่ยเป็นกรองแสงอยู่แล้วกระจกบังลมหน้าเป็นแบบซับเสียงนะครับแล้วก็สะท้อนความร้อนอยู่แล้วนะครับมาในเรื่องของด้านข้างด้านข้างเนี่ยอย่างที่เรารู้กันอยู่ว่ารถพวกนี้ออกแบบมาเนี่ยมันจะต้องมีเส้นนำสายตาที่มันดูสปอร์ตปราดเปรียวนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยแถบโครเมียมกระจกหูช้างพวกนี้จะบานใหญ่พวกนี้คือได้รับอิทธิพลมาจาก ที เอ็น จี เอ กระจกมองข้างเห็นไหมมองเห็นด้านข้างได้และตรงนี้เอาไว้สำหรับให้ลมมันพัดน้ำไม่ให้เกาะกระจกนะครับ บี เอส เอ็ม กับ อาร์ ซี ที เอ มีให้อยู่แล้วเดี๋ยวทางให้ให้ทางทีมงานเนี่ย insert เข้าไปว่าเทคโนโลยีพวกนี้มันมีอะไรบ้างสัญลักษณ์ เอช อี วี นะครับพวกนี้มาด้วยนะครับแล้วก็อันนี้คือตกแต่งด้านข้างตัวรถเนี่ยมีความยาวนะครับมีความยาวเนี่ยถึงห้าเมตรนะครับห้าเมตรลูกค้าบางคนเปรียบเทียบกับ Majesty และ Majesty ต่างกันยังไง Majesty ยาว ห้าจุดสาม เมตรนะครับ Majesty จะเป็นเครื่องดีเซลคันจะยาวกว่านี้นะครับส่วนกว้างพอๆกันคือ Alphard เนี่ยนะครับกว้างเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า เมตร Majesty ก็ หนึ่งจุดเก้าห้า สูงสูงนี่ก็จะไล่กัน Alphard จะสูง หนึ่งจุดเก้าห้า เมตรนะครับ Majesty จะสูง หนึ่งจุดเก้าเก้า เมตรนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านท้ายนี่คือการออกแบบด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดเลยทีนี้เวลาเปิดปิดประตูฝาท้ายนะครับเราเปลี่ยนจากตำแหน่งตรงนี้นะครับมาเป็นด้านข้างนี้อยู่ใต้ไฟอยู่ใต้ไฟไฟส่องสว่างตอนกลางคืนนะครับมีสองปุ่มถ้ากดปุ่มด้านนอกนะครับก็จะเป็นการเปิดประตูเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ประตูเปิดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรีบเดินมาหลบเรายืนอยู่ด้านข้างอยู่แล้วเราก็จะได้เอายกของใส่โหลดสัมภาระได้สบายๆนะครับอย่างเช่นเวลาไปตีกอล์ฟไปสนามบินหรือไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดพวกนี้นะครับเราก็จะได้เก็บของได้นะครับแล้วก็ปิดก็จะกดอีกปุ่มหนึ่งทีนี้ในส่วนของตัวด้านท้ายเนี่ยคันนี้เครื่องเสียง เจ บี แอล สิบเจ็ด ลำโพงนะครับก็จะมีช่องลำโพงตรงนี้มาให้ด้วยตรงนี้มีซับวูฟเฟอร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างตอนกลางคืนเวลาส่องมาที่พื้นนะครับด้านข้างจะมีไฟ แอล อี ดี มาให้หมดเลยนะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับสามารถยกพับเก็บพับเก็บด้านข้างได้นะครับก่อนอื่นนะครับเราเช็คก่อนว่าเบาะแถวสองเนี่ยมันมาใกล้ไปไหมถ้ามาใกล้เราปรับเบาะได้ครับนี่ซึ่งมีให้ถ้าบอกแล้วนะว่าคันนี้มีคันที่แพงกว่า ก็มีด้วยนะครับในส่วนของตัวเบาะเนี่ยวิธีการใช้งานเนี่ยเราสามารถปรับเดินหน้าถอยหลังแบบนี้ได้นะครับเพื่อใส่ของได้สมมติเรานั่งกันแค่สี่คนไงเราก็ใส่กระเป๋าเดินทางได้เวลาที่ไปต่างจังหวัดหรือไปสนามบินหรือใส่ถุงกอล์ฟเอาถุงกอล์ฟวางตั้งก็ได้นะครับหรือวางพาดพาดก็ได้นะครับก็จะมีเนื้อที่เหลือไว้ให้เยอะมากๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี้ครับช่อง ยู เอส บี ซี เอาไว้เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือชาร์จไฟได้สำหรับผู้โดยสารตอนหลังมีให้สองข้างเลยบอกแล้วว่ารุ่นเริ่มต้นมีแล้วก็ทางด้านนี้เป็นที่อยู่ของตัวแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์แล้วก็กล่องเครื่องมืออยู่ตรงด้านบนนี้ทีนี้เวลาการพับเบาะทำยังไงดูดีๆนะดูดีๆเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคุณจะยกเบาะขึ้นไม่ได้เลื่อนให้ mark มันมาตรงกันกับตัวแรกครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นพับก่อน ยกตัวนี้ขึ้นมา นี่แล้วก็เอาเก็บด้านข้างได้เลย นี่แล้วก็ดึงให้ตึง แอนแอนนี่เห็นไหมข้อสำคัญคือ mark ต้องตรงกันนะครับเสร็จแล้วเวลาเอากลับก็ทำลงมาเหมือนเดิมนะครับข้อสำคัญคือเวลาลงมาเห็นไหมครับล้อมันจะค่อยๆกางลงมาแบบนี้นะครับล้อมันกางลงมาแบบนี้แล้วก็กดกดด้านหน้าด้านหลังครับให้มันกระแทกปึ้งไปพร้อมกันนะครับ แล้วเราก็จะสามารถเดินหน้าถอยหลังได้เหมือนเดิม เพราะไม่งั้นจะปรับไม่ได้ไม่งั้นมันจะเลื่อนไม่ได้นะครับทางด้านนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของตัวแม่แรงกับถุงเครื่องมือนะครับทางด้านนี้เอาไว้ของได้นิดหน่อยเอาไว้ซ่อนตังได้นะครับทางด้านนี้เป็นในส่วนของล้ออะไหล่ล้ออะไหล่จะเป็นล้อ temporary นะครับมาดูใกล้ๆนะครับมันจะเหมือนกับตัวล้อพวกยางมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะครับนี่ก็เลื่อนมา เวลาปิดนะครับนอกเหนือจากสองปุ่มนี้แล้วนะครับยังมีข้างนี้ด้วยเปิดปิดด้านนี้ก็ได้ด้วยนะครับนี่ครับกดด้านในครับแล้วเวลาถ้าเกิดมีคนไปยืนขวางนะครับเขาก็จะหยุดให้ด้วยนำเข้าเลย Toyota Motor Thailand เปิดมาให้ดูความเลิศหรูอลังการนะครับเลิศหรูอลังการเมื่อกี้ที่ผมปรับเบาะเห็นไหมครับเบาะมันเข้ามาชิดแบบนี้เบาะเราสามารถที่จะปรับจากตรงนี้ก็ได้นะครับหรือปรับจากแถวหลังก็ได้นะครับนี่ก็จะเห็นว่าในส่วนของตัวสีภายในถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นครับถ้าคุณเลือกสีขาวมุกหรือว่าสีดำนะครับคุณจะได้ภายในสีนี้อันนี้เป็นเขาเรียกว่าสี neutral beige neutral beige ตัดกับสีดำแต่คุณจะเห็นว่ามันจะมีบางส่วนที่ใช้สีน้ำตาลเข้ามาแซมเพื่อเน้นในเรื่องของความหรูหรานะครับหรูหราด้วยนะครับเบาะอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ต้องพูดถึงครับพวกนี้เป็นเบาะไฟฟ้าทุกตัวอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะปรับท่านั่งให้ดูจากตรงนี้ว่านั่งปรับแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับเราจะเน้นทางผู้โดยสารเป็นหลักเดี๋ยวมาดูว่าเบาะเบาะทำอะไรได้บ้างนะครับเบาะทำอะไรได้บ้างนะครับอ่ะ control เนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้ส่วนตัวนี้จะอยู่ฝั่งนี้นะครับสิ่งที่เราทำได้คือจะมีพักน่องไฟฟ้านี่พักน่องไฟฟ้า ก็จะสบายหน่อย ปรับเอนได้ นอนได้เลย นอนราบแบบนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าจะกดปรับกลับคืนครับ มันจะมีสวิตช์อยู่หนึ่งตัวครับ มันคือตัวนี้ครับ ตัวนี้นะ ปรับแล้วทุกอย่างมันจะคืนสู่สภาพเดิมครับ เห็นไหมครับ คืนสู่สภาพเดิมครับ นอนเลย สบายเลยนะครับ อ่ะทีนี้ถ้าให้ปรับกลับคืนนะครับ กดปุ่มเดียวจบ ปุ่มนี้นะครับ กดปุ่มเดียวจบเลย ระบบก็จะค่อยๆปรับเก็บจากตัวพักน่องก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆปรับพนักพิงตัวนี้ขึ้นมา ฟังก์ชันพวกนี้รถศูนย์มีทุกตัวนะครับ เพราะเราจะใส่ใจในเรื่องของผู้โดยสารเป็นหลัก แล้วก็จะมีนี่เบาะเบาะเป่าเย็นเป่าอุ่นได้ เป่าเย็นก็มี สาม ระดับ เป่าอุ่นก็มี สาม ระดับ อย่างบางทีเวลาถ้าเราไปเล่นกีฬาไปเล่นกอล์ฟมาครับ หรือว่าไปเล่นกีฬาเล่นเทนนิสอะไรก็แล้วแต่เตะบอลอะไรก็แล้วแต่ เวลาที่คุณขึ้นมานั่งอ่ะ ถ้าคุณเป็นคนสูงอายุอ่ะ แล้วคุณปรับเบาะอุ่นน่ะ มันจะช่วยในเรื่องของร่างกายเนี่ย ก็ช่วยคืนสภาพกล้ามเนื้ออะไรได้ดีขึ้นคืออันเนี้ยใช้มากับตัวเลยนะ ถึงได้รู้ว่าสมมติว่าเวลาไปออกรอบเล่นกอล์ฟมาเนี้ยมาเมื่อยๆเนี่ยกดเป่าอุ่นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบนั่งให้มันผ่อนคลายในตัว แล้วเราก็กดนวดในตัวอ่ะทีนี้กดนวดเนี่ยจะกดยังไงรถศูนย์ทุกคันครับจะมีรีโมทหน้าตาแบบนี้มาให้ จะมีรีโมทหน้าตาแบบนี้มาให้ เพราะฉะนั้นมีรีโมทหน้าตาแบบนี้เนี่ยเราก็จะ control ในเรื่องของตัว seat ของตัวเก้าอี้นั่ง แล้วก็กดไปที่ Comfort Comfort มันก็จะเลือกได้ว่าจะเป็นเป่าเย็นเป่าอุ่นได้แบบนี้ Relaxation อันนี้คือจะเป็นเบาะนวด มันจะมี Weakly ก็คือแบบอ่อนๆนุ่มๆ แล้วก็แบบ Firmly ก็คือแบบให้มันหนักแน่นขึ้นมาหน่อยนะครับเนี่ยอย่างสมมติว่าผมกดกด Firmly อ่ะกด Firmly อย่างเงี้ยครับเนี่ยแล้วเราเองเราก็สามารถที่จะควบคุมเก้าอี้เนี่ยได้จากรีโมทนะครับทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัววิทยุเครื่องเสียงเนี่ยพอผมกดวิทยุปุ๊บเนี่ยผมกดให้มัน open ออกมา หน้าจอเนี่ยมันก็จะเปิดมาด้วย เห็นไหม หน้าจอรถศูนย์เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง ก็จะเชื่อมต่อตัว Miracast ตัว Miracast ตัว Bluetooth นะครับ แล้วก็นี่ครับ มันจะมีฟังก์ชันมาให้เลือก เอช ดี เอ็ม ไอ Miracast เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth H เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยเสียบตรงนี้ได้ครับ เพื่อเราซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับ audio การฟังเพลงอะไรมาเสียบเพิ่ม เราก็เสียบจากตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บของได้ ลึกอยู่เหมือนกันนะ แล้วตรงนี้ก็เอาไว้เก็บของได้นะครับ เก็บของส่วนตัวได้ เหล่านี้เป็นต้น แล้วก็เวลาจะปิดเก็บเนี่ยเราก็กด off ได้เลย พอกด off เนี่ยจอเขาก็จะพับเก็บเอง ตัวนี้เป็นตัวปรับแบบ auto นะครับ อ่ะ แล้วตัวเบาะยังทำอะไรได้อีกบ้าง ตรงนี้จะเป็นช่อง ยู เอส บี ซี เอาไว้เสียบชาร์จไฟมือถือได้นะครับ ตรงเบาะแถวแถวที่ระหว่างเบาะแถวกลางเนี่ยก็จะมีถาดยกขึ้นมาวางของวางมือถือได้นะครับ แล้วก็ยกพับเก็บก็กดลงไป ทางนี้ มีช่องใส่ของให้อีก นะครับ มีช่องใส่ของให้อีก เผื่อเราอยากจะใช้ใส่ของอะไรที่ไม่อยากให้คนอื่นเห็น เราก็ใส่ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเราก็สามารถที่จะปรับเดินหน้าถอยหลังได้ ตัวนี้ตัวนี้กับตัว Vellfire เนี่ยที่ไม่ใช่ Executive Lounge เนี่ยจะดีอย่างคือว่าตรงกลางมีช่องเดิน จะได้ไม่ต้องมานั่งปรับเบาะนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเพดาน เพดานเนี่ยนอกเหนือจากเอ่อจอเพดานแล้วเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง ตรงนี้ก็มีปรับแอร์นะครับ มีปรับแอร์ แล้วตรงนี้จะมีเปิดไฟ ไฟนี่ก็จะเหมือนแบบเหมือนเครื่องบินเลยนะ แล้วก็เนี่ยมันหลีหลีได้ เปิดสว่างได้นะครับ เป็นข้างไปนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี่เปลี่ยนสีได้นะครับมันจะเปลี่ยนสีได้แล้วก็มีปรับหลังคาปิดม่านหลังคา moonroof ได้นี่ปิดเลยแล้วก็มีม่านด้านข้างม่านด้านข้างนี่ มีให้เหมือนกันทั้งทั้งสี่ สี่หน้าต่างเลยนะครับสี่ตำแหน่งเลยหรือเราจะกดเองทางนี้ก็ได้กดแบบทีละบานของเราเองนะครับแล้วก็เครื่องเสียงที่บอกของเราเนี่ยลำโพง เจ บี แอล นะครับสิบเจ็ดลำโพงให้ความหรูหรากว่ารถทั่วๆไปนะครับตรงนี้ก็มีช่องเก็บของเผื่อผู้โดยสารเขาจะเก็บของก็เก็บทางด้านนี้ได้นะครับช่องแอร์นี่มีมาให้อย่างแบบจุใจเลยนะครับเย็นเจี๊ยบนะครับเย็นเจี๊ยบสบายมากเดี๋ยวเราไปนั่งเบาะแถวสุดท้ายกันดีกว่าว่าเบาะแถวสุดท้ายเป็นยังไงเดี๋ยวปรับปรับเบาะให้แบบเรานั่งได้ก่อน โอเคแบบนี้เพราะเมื่อกี้มันไกลไปอ่ะเดี๋ยวผมจะไปนั่งเบาะแถวสามครับตรงนี้เหมาะสำหรับใครรู้ไหมผมว่าเหมาะสำหรับเด็กๆเด็กๆก็ชอบหรือคนตัวเล็กก็ชอบนี่ก็มีม่านบังแดดด้วยนี่โชว์ให้ดูเผื่อเมื่อกี้ไม่เห็นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวตัวเก้าอี้เบาะเนี่ยเราก็สามารถปรับได้จากตรงนี้นะครับเผื่อว่าตรงข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะมีวางของวางของแต่ว่าด้านหลังด้านหลังเนี่ยอาจจะนั่ง อาจจะนั่งเหยียดขา เนี่ยอย่างเนี้ยก็คือให้ดูให้ดูว่าด้านหลังเนี่ยมันกว้างแค่ไหนนะครับมันกว้างแค่ไหนสบายนั่งได้ safety belt safety belt ก็มีให้สาม สามจุดอันนี้ belt คนนั่งกลางนะครับ belt คนนั่งกลางนะครับอันนี้กล้องบันทึกด้านหลังรถศูนย์เนี่ยจะมีกล้องบันทึกหน้าหลังเอ่อเชื่อมต่อ Wi-Fi มาได้จากโรงงานนะครับมีทุกคันนะครับมีทุกคันอ่ะเดี๋ยวเราลงบ้างกลไกของตัวปรับเบาะเนี่ยมีเยอะมากนะครับถ้าท่านได้มีโอกาสมาดูรถที่โชว์รูมถ้าโชว์รูมเขามีรถให้ดูนะแต่ตอนนี้ไม่มีรถให้ดูหรอกเพราะรถมันต้องจองสองปีลูกค้าบอกรถอะไรจองต้องสองปีเรื่องจริงตอนนี้สองปีเพราะว่าลูกค้าอย่างคนที่จองเนี่ยสิงหาปีที่แล้วที่เปิดตัวตอนนี้เพิ่งจะเริ่มได้รถกันเองนะครับแต่ว่า Toyota Motor ทางไทยแลนด์เนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่กรกฎาคมหกเจ็ดเนี่ยเป็นต้นไปรถจะทยอยเข้ามาในเมืองไทยเยอะขึ้นนะครับก็หวังว่าเราจะได้มีรถมาถ่ายได้เรื่อยๆนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่าด้านหน้าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะตอนนี้ผมอยู่นั่งในที่นั่งคนขับทางด้านขวาเนี่ยในเรื่องของออปชันเนี่ยมีอะไรบ้างวันนี้เราจะไม่พูดถึงการดีไซน์นะเพราะดีไซน์เนี่ยเราเราถ่ายไป สองสาม คลิปแล้วนะครับในเรื่องของตัวออปชันเนี่ยมีอะไรบ้างทางด้านขวาเนี่ยที่แน่ๆนะมี Memory Seat เบาะ Memory Seat เนี่ยมันจะ mem อะไรได้บ้างมันจะ mem เบาะคนขับมันจะ mem กระจกมองข้างมันจะ mem พวงมาลัยนะครับสมมุติว่าวันนี้ผมขึ้นมานั่งขับตำแหน่งนี้แล้วกันนะผมจะ mem ไว้ที่เบอร์สามแล้วกันผมก็กดผมปรับอะไรเรียบร้อยแล้วนะผมกดเซตแล้วก็กดเลขแช่ไว้มีเสียงปี๊ดยาวปี๊ดยาวคือมันก็จะ save ทีนี้ถ้าผมลองปรับปรับให้มันเปลี่ยนตำแหน่งปรับให้เปลี่ยนตำแหน่งนะอ่ะสมมติว่าผมปรับเปลี่ยนตำแหน่งแล้วสมมติว่าคนอื่นมาขับแล้วผมกระโดดขึ้นมาขับแทนกับผมกดเบอร์สามที่ผม save ไว้เห็นไหมพวงมาลัยมันจะปรับกลับนะครับกระจกปรับกลับแล้วก็ตัวเก้าอี้ปรับกลับด้วยนะครับทีนี้ในส่วนของตัวฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมานะครับตัวนี้ได้อิทธิพลมาจากตัว Alphard สาม พันห้า รุ่นที่แล้วคือเบาะแถวสองเนี่ยไม่ว่าจะปรับเอาไว้ท่าไหนก็แล้วแต่ถ้าผู้โดยสารลงแล้วสมมติว่าผมมาส่งลูกที่โรงเรียนลูกลงแล้วปุ๊บผมจะปรับให้กลับที่เดิมผมไม่ต้องวิ่งไปแถวสองผมมากดตัวนี้ตัวซ้ายตัวขวากดอย่างละทีนะครับเบาะทุกอย่างก็จะปรับคืนสู่สภาพท่านั่งของโรงงานที่เขาตั้งไว้สะดวกสบายมากนะครับแล้วก็เปิดปิดประตูไฟฟ้าก็ control ได้จากที่แผงแผงประตูซึ่งมันอยู่แนวระนาบระนาบมือพอดีปุ่มสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้า central lock ต่างๆพับเก็บกระจกออโต้เนี่ยพวกนี้มันจะเป็นปุ่มที่ใช้สัมผัสมันจะไม่ใช่ปุ่มกดแบบ mechanic อะก็แก๊กก็แก๊กนะครับเป็นสัมผัสแล้วนะครับอันนี้เราจะมองเห็นในส่วนของตัว Blind Spot Monitor กับ อาร์ ซี ที เอ ที่กระจกมองข้างแต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็น อาร์ ซี ที บี ก็คือพูดง่ายๆว่าเวลาที่เราถอยรถนะครับแล้วมีคนตัดด้านท้ายรถเราจะเบรกให้เลยด้านหน้าก็เช่นกันด้านหน้าเนี่ยจะใช้ควบคู่กับตัว Intelligent Clearance Sonar เหมือนพวก Camry นะครับเวลาที่มาด้านหน้าปุ๊บเนี่ยมีเสาเวลาไปจอดเซเว่นเนี่ยมีเสามีกำแพงมีอะไรอยู่เนี่ยแล้วรถเรายังไม่เบรกนะรถเราจะเบรกให้นะครับแล้วโดยเฉพาะเขากลัวแบบเวลาเราเหยียบคันเร่งผิดวิธีด้วยนะครับการตกแต่งพวกนี้ไม่ต้องห่วงครับเป็นหนังนาป้าอย่างดีครับนุ่มสบายนะครับแล้วก็ในเรื่องของจอสัมผัสพวกนี้มันจะไปโชว์ที่ตัว Head Up Display นะครับก็เปลี่ยนฟังก์ชันได้มีปุ่มควบคุมตัว Safety Sense ต่างๆนะครับพวกนี้ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ปัดน้ำฝนออโต้อยู่แล้วนะครับปุ่ม power ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือแค่ตัวเริ่มต้นนะ Wireless Charger มีนะครับเกียร์ออโต้เป็นแบบไฟฟ้าตัวนี้เข็นไม่ได้นะครับ Alphard Vellfire ตัวใหม่เข็นไม่ได้นะครับเกียร์เป็นไฟฟ้านะครับ auto brake hold parking brake ไฟฟ้าพวกนี้มีครบเลย Eco Mode แต่พวกนี้จะไม่มี Power Mode นะเพราะตัวนี้แรงอยู่แล้วสองร้อยห้าสิบม้านะครับแล้วก็ Traction Control ปิดการล้อลื่นแล้วก็ อี วี Mode นะครับในส่วนของตัวชาร์จไฟเนี่ยนอกเหนือจาก Wireless Charge เนี่ยก็จะมีช่อง ยู เอส บี ซี ด้านหน้าให้อีกสองช่องเมื่อกี้ตอนตอนท้ายมีแล้วสองใช่ไหมบอร์ดคู่กลางมีสองใช่ไหมครับอันนี้มีอีกสองรวมเป็นหกนะครับ Wireless Charge อีกเป็นเจ็ดแล้วเป็นเจ็ดเดี๋ยวมาดูว่าในเก๊เก็บของมีอะไรซ่อนได้บ้างแน่นนี่มีแล้ว ยู เอส บี มีตรงนี้อีกจุดหนึ่งเท่ากับรวมเป็นเจ็ดจุดนะครับบวกกับ Wireless Charge เป็นแปดจุดอันนี้ก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ เผื่อว่ามาต่ออุปกรณ์ Entertainment อะไรต่างๆได้นะครับอันนี้ช่องชาร์จไฟสิบสองโวลต์หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์เผื่อว่าท่านใช้อุปกรณ์ต่ออย่างอื่นเพิ่มนะครับในส่วนนี้ก็เปิดได้สองด้านเปิดได้สองด้านนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนี่เหลือบมาเห็นสามารถที่จะปรับเบาะนะครับผู้โดยสารตอนหน้าซ้ายจากตัวนี้ได้นะครับปรับจากตัวนี้ได้แล้วก็ในส่วนของด้านซ้ายก็จะมีที่อยู่ของปุ่มอะไรบ้างปุ่มปรับในเรื่องของพวงมาลัยนะครับแล้วก็ โอ ดี โอ ก็คือดู trip trip A trip B โอ ดี โอ รวมแล้วก็ดูเลขกิโล service ว่าอีกกี่กิโลถึงต้องเข้ามา service อีกครั้งหนึ่งคันนี้เติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับในหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี โชว์ว่าวิ่งได้ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบโลนะครับโดยเฉลี่ยนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยจะกินน้ำมันโดยเฉลี่ยเนี่ยในเมืองประมาณสิบสามโลลิตรนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมสัมภาษณ์กับลูกค้าที่ใช้มาทั้งใช้เองและมีคนขับโดยเฉลี่ยพอๆกัน สิบสองถึงสิบสาม โลลิตรในเมืองนะครับแต่ต่างจังหวัดเนี่ยยังไม่เคยวัดนะครับมาตัวเครื่องเสียงบ้างแพ็กเกจ เจ บี แอล รู้อยู่แล้วว่าอันนี้คือท็อปแน่นอนนะครับแล้วมันสามารถปรับอะไรได้หลายๆอย่างรถศูนย์นะครับก็จะมีกล้องมองรอบคันสามร้อยหกสิบองศามาให้ด้วยนะครับรถศูนย์นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว เอ่อเครื่องเสียงนะครับเวลากดครั้งแรกก็ให้เลือกภาษาก่อน แล้วก็ให้ create profile นี่เราไม่เราไม่ create นะมันเพราะไม่ใช่รถเรา แล้วก็มีแผนที่นำทางมาให้ด้วยแผนที่เนี่ยมันก็จะเป็นภาษาไทยนะครับภาษาไทยแล้วก็การปรับตั้งต่างๆ ก็อยู่ในนี้นะครับย้ำเวลาท่านที่ได้รถมาใหม่ สิ่งที่ต้องทำคืออะไร สมมติว่าท่านมาอยู่หน้าจอ home แบบนี้ สิ่งที่ท่านต้องทำอย่างแรกคือกดไปที่ setting ก่อนนะครับแล้วก็เลือกไปที่ทั่วไป general นะครับเลือกไปที่ language กับ unit นะครับ ตอนแรกโรงงานมามันจะเปิด set automatic แบบนี้ไว้ให้ ให้ปิดก่อน ปิด automatic ก่อน เพราะว่ามันเป็น automatic ปุ๊บเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นลิตรต่อร้อยกิโลเมตรทันที เราเราปิดก่อนเป็น manual แล้วเราก็เลือกครับ บ้านเราหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็หน่วยเป็นปอนด์ต่อตารางตารางนิ้วเรื่องของลมยาง แล้วก็ในเรื่องของวันเดือนปีนะครับ ตอนนี้อ่ะโอเค ตอนนี้เวลาตรงกันไม่มีปัญหา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตึ๊ดๆๆนะ เนี่ยเราก็ได้รถมาเนี่ยมาเปิดแบบนี้ก่อนเลยนะครับ อย่างอื่นก็ค่อยว่ากันก็ค่อยมาเลือกทีละอย่างว่าจะให้ตั้งอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้มาเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มการใช้งาน เพราะว่ามันจะได้มันจะได้ตรงกัน ทีนี้ในส่วนของตัวในส่วนของตัวลมยางเนี่ยเราก็สามารถเช็คได้นะครับ ในส่วนของตัวลมยางเนี่ยต้องบอกก่อนว่ารถที่มาจากญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะปิดปิดเซ็นเซอร์วัดแรงดันลมยางมา พอปิดเซ็นเซอร์วัดลมยางมาต้องมาให้ช่างที่ศูนย์เนี่ยเสียบเครื่องต่อกับเครื่อง จี ที เอส เครื่องคอมของช่างอะแล้วก็เปิดฟังก์ชันการใช้งานช่างก็จะเป็นคนจัดการให้แล้วมันจะมีตัวเลขโชว์ว่าแต่ละล้อเนี่ยกี่ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับแล้วไฟตรงนี้ก็จะดับไป อันนี้เป็นในเรื่องของการขับขี่อะไรต่างๆ เรื่องพลังงาน ต้องบอกก่อนว่าคุ้มมากๆ ตรงนี้ก็เป็นช่องใส่บัตร และตรงนี้ก็เป็นช่อง เก็บเอกสาร ทางนี้ก็เป็นช่องวางแก้วน้ำ นะครับ วางแก้วน้ำ นะครับ เดี๋ยวสรุปในเรื่องของพละกำลังเลยละกัน รถศูนย์เนี่ยเราสามารถที่จะเติมน้ำมัน เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับ อี สิบ ได้นะครับ อี ยี่สิบ กับ อี แปดห้า ยังไม่ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวพละกำลังเครื่องยนต์นะครับ คันนี้รหัส เอ ยี่สิบห้า เอ นะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้า ไฮบริดนะครับ เหมือนกับ Camry นะครับ อัตราทดของมอเตอร์เนี่ยเทียบเท่าได้กับเกียร์ หก speed เพราะฉะนั้นมันจะมี paddle shift มาให้ เราสามารถที่จะ change เกียร์ได้ได้คล้ายๆกับเกียร์ธรรมดา หรือเกียร์ออโต้ที่มีตัว sequential shift พวกนี้นะครับ หรือจะเปลี่ยนจากที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนมานะครับ แล้วกดเลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ เปลี่ยนมาเป็น sequential shift ได้ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ พวกนี้มันจะได้ในเรื่องของการหน่วงมอเตอร์นะครับเพื่อลดความเร็ว แล้วก็พละกำลังรถคันนี้ สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ เหลือเฟือนะครับ ขับวิ่งทั่วไทยที่ถนนเรียบๆได้สบายๆนะครับ สบายๆ คันนี้รถศูนย์นะครับ เราจะรับประกัน ห้า ปีนะครับ หรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่อะไรมาถึงก่อน ฟรีค่าแรงเนี่ยเช็คระยะเนี่ยถึง หนึ่งแสน กิโลเมตร แล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยจะมีกล่องเรียกว่า Wi-Fi Box นะครับ เชื่อมต่อกับแอป T-Connect นะครับ เดี๋ยวให้ทีมงาน insert ให้ดูว่า T-Connect เป็นยังไง สามารถติดตามรถได้ว่ารถเนี่ยอยู่ที่ไหนของเมืองไทย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้นี่จากของผม T-Connect ตัว T-Connect นะครับ ตัวนี้จะเอาไว้ใช้สำหรับเชื่อมต่อนะครับระหว่างมือถือกับรถนะครับ ซึ่งเชื่อมต่อเนี่ยมันจะดูอะไรได้บ้าง เชื่อมต่อเนี่ยสิ่งที่มันดูได้คือเลขกิโลปัจจุบันจำนวนลิตรน้ำมันที่เหลืออยู่นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถ แล้วก็สามารถที่จะ นัดหมายเช็คระยะได้นะครับดูประวัติการการเช็คระยะย้อนหลังได้นะครับดู History ได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็เลือกรถได้มือถือหนึ่งเครื่องจับคู่รถกี่คันก็ได้แต่รถหนึ่งคันสามารถดูมือถือได้ห้าเครื่องเท่านั้นนะครับห้าเครื่องเท่านั้นจะมีปุ่มขอความช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงได้นะครับอันนี้จะลิงก์กับตัว Toyota Motor แล้วก็ประกันภัย ไอ โอ อี นะครับถ้าคุณใช้ประกันภัย ไอ โอ อี นะครับแล้วคุณมีรถคุณมี Wi-Fi Box แบบนี้คุณจะสามารถเอ่อเรียกขอความช่วยเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ฟรีนะครับมี concierge สามารถขอแผนที่เดินทางได้นะครับมีรายละเอียดเกี่ยวกับ Toyota Sure แล้วก็มีบอกคะแนนเกี่ยวกับ Alive X ของ The One นะครับแล้วก็จะมีผูกในเรื่องของตัวเวลาที่คุณจองรถใหม่มันก็จะสามารถ tracking รถใหม่ได้นะครับซึ่งตรงนี้มีประโยชน์มากๆโดยเฉพาะผู้สูงอายุเวลาขับหรือผู้ใหญ่นะครับคุณพ่อคุณเอ่อลูกๆซื้อรถให้คุณพ่อคุณแม่ขับอย่างรถประเภทนี้เนี่ยจะอย่างเดินทางไปกันเองเนี่ยถ้าเกิดมีเหตุฉุกเฉินอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถกด เอส โอ เอส ได้ขอความช่วยเหลือทางด้านรถเสียหรือว่าช่วยเหลือทางด้านสุขภาพนะครับเผื่อหายใจไม่ออกหายใจติดขัดหรือว่าขับรถไม่ไหวต้องจอดข้างทางอย่างนี้เป็นต้นนะครับ T-Connect ช่วยท่านได้นะครับแล้วก็คันไหนที่ไม่มี T-Connect ตอนนี้นะรถในเมืองไทยที่ขายบนโชว์รูมนะไม่มี T-Connect นะไม่สามารถติดตามได้นะมีไม่กี่รุ่นเลยคือ Veloz Toyota Hiace Toyota Commuter แล้วก็เอ่อ Majesty รุ่น Premium รุ่นเริ่มต้นนอกนั้นครับมีกล่อง Wi-Fi Box สามารถติดตามได้หมดว่ารถอยู่ที่ไหนของเมืองไทยสะดวกสบายนะครับเมื่อใช้แอป T-Connect นะครับเอาละครับสำหรับในส่วนของตัว Toyota Alphard นะครับท่านที่จองไว้แล้วนะครับก็อดใจไว้นะครับว่า Alphard Vellfire หรือไม่ว่าจะเป็น Alphard Luxury Executive Lounge นะครับอาจารย์โต๊ะ confirm ว่าท่านได้รับรถที่มีคุณภาพดีสุดยอดแน่นอนระดับพรีเมียมนะครับอดใจรอไว้นิดนึงนะครับบางทีอาจจะแบบเฮ้ยทำไมจองนานจังเลยเมื่อไหร่มันจะได้สักทีนะครับเซลล์เขาโทรมาถามอาจารย์มันจะมีรถมาดีขึ้นไหมผมก็ต้องคอยบอกว่าก็ต้องคอยติดตามนะครับอยู่เรื่อยๆว่ารถลูกค้าท่านจะได้หรือยังมันนะครับมันไปอัปเดต จี เอ็ม เอส อยู่ทุกๆสามเดือนนะครับอย่าปล่อยให้มันทิ้งไว้นะครับโอเคอย่างอื่นก็ถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์นะครับสำหรับ Alphard ตัวเริ่มต้นคันนี้นะครับว่าทำไมถึงเป็นที่นิยมของผู้บริหารของผู้ใหญ่ของนักการเมืองของระดับคนมีสตางค์หรือว่าคนที่จะซื้อรถส่งลูกไปโรงเรียนและต้องการความนุ่มนวลนะครับเขาถึงเลือกแค่ Alphard รุ่นเริ่มต้นไฮบริดคันนี้ราคา สี่ล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ Toyota Alphard คันนี้นะครับรุ่นเริ่มต้นนะครับราคา สี่ล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนำเข้าโดย Toyota Motor ประเทศไทยจำกัดนะครับและที่นี่ครับเรา Toyota Thonburi Alivespace ครับเราได้สิทธิ์การขายรถพวกนี้ด้วยนำเข้ามานะครับอย่าลืมนะครับว่าท่านที่ซื้อรถรุ่นนี้นะครับท่านอุ่นใจได้เมื่อซื้อรถศูนย์นะครับไปเสร็จออกเต็มจำนวนทุกบาททุกสตางค์นะครับการรับประกันตัวรถเนี่ยห้าปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรแล้วแต่อะไรมาถึงก่อนนะครับฟรีเช็คระยะจนถึง หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยมีกล่อง Wi-Fi Box เอาไว้ติดตามรถหายได้ขอความช่วยเหลือได้นะครับทั้งด้านการแพทย์หรือว่าจะเป็นใน การช่วยเหลือเรื่องยานพาหนะเวลารถเสียนะครับเอาละครับวันนี้อาจารย์โตสกับทีมงานต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังกำลังใจให้กับอาจารย์โตสและก็ทีมงานนะครับคลิปหน้านะครับจะพาไปชมรถอะไรทำอะไรกินอะไรที่ไหนก็โปรดติดตามชมนะครับวันนี้ Stay safe รักษาสุขภาพ Enjoy การใช้รถสวัสดีครับ สนับสนุนรายการโดย จี บี Financial Planning ที่ปรึกษาทางการเงินมืออาชีพ เคลมง่ายจ่ายจบ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ สี่ สอง เก้า ห้า
เพราะหากว่ามีพรุ่งนี้